สวัสดีค่ะ เรามาพบกันใน Ep สอง นะคะ ของการพันมอเตอร์ปั๊มน้ำสองตัวนี้นะคะจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เนาะ ตอนนี้จะเป็นการต่อหัวสายแล้วนะคะ เพราะว่า อี พี หนึ่ง เราได้พันแล้วก็บอกลวดบอกเบอร์รอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อหัวสายกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือชุดรันนะคะ ชุดรันจะแดงดำนะคะ นี่คือต้นรัน
ตัวนี้แม่เหล็กยาว หกจุดสองนะครับ
ปลายรัน
ส่วนตัวนี้แม่เหล็กยาว ห้าจุดสอง นะครับ ของฮิตาชิ วิธีต่อก็ เราเอาสายเดิมนะครับ เอา overload ตัวเดิมนะ อย่าตัดทิ้งนะครับ ผมจะตัด
overload สำคัญนะคะ
เพราะบางทีถ้า
เดี๋ยวเมย์ช่างจะซูมให้ดู overload
เวลาน้ำแห้งตัวเนี้ยมันจะช่วยตัดได้นะ มอเตอร์จะไม่ไหม้นะครับ
นี่ค่ะ นี่คือ overload นะ
แล้วก็ใส่มานะ
บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น
วิธีต่อ
นะคะ
ก็คือตัวนี้สายออกด้านหน้า เราจะต่อให้มันหมุนไปทางนี้ แล้วก็เอาปลาย ตัวนี้ปลายรันนะครับ ตัวนี้ปลายรัน ตัวนี้ต้นรัน ตัวนี้ ต้นสตาร์ท ตัวนี้ปลายสตาร์ท ผมก็จะทำสีไว้ตามสายไฟนี้เลยนะ สายไฟก็จะมี มีแดง มีดำ แล้วก็ มีขาวสองเส้น ขาวสองเส้นนี่คืออันนี้เข้าคาปา คู่นี้เข้าไฟ วิธีต่อก็ คู่นี้ จะเป็นปลาย ปลายรันบวกกับต้นสตาร์ทนะครับ
ปลายรันบวกต้นสตาร์ทนะคะ เป็นสาย common ค่ะ
ใช่ครับ เราก็ต่อมาอย่างนี้เลย แล้วก็รวมกันนะ ผมจะทำไว้เป็นสีให้มันตรงกับสีสายไฟแล้วนะ ตัวนี้ก็เท่ากับเป็นสายสีแดงนะ เข้าที่
overload นะคะ
ขา overload
ค่ะ สาย common เมื่อกี้เราก็ไปต่อเป็น overload เลยค่ะ
อันนี้ก็เป็น ต้น
ต้นรันค่ะ
ต้นรันนะครับ ต้นรันก็จะมีสองเส้นนะ มี ดำนี้ไปเข้าไฟนะ ตัวตัวเนี้ย ตัวนี้เข้าไฟเป็น เอ็น แอล นะพวกนี้ แล้วก็จะมีพ่วง เส้นหนึ่งมาเข้าคาปา แล้วก็ต่อ ทีนี้ก็ ทีนี้ก็สตาร์ทนะครับ
เราจะมาต่อสายสตาร์ทกันค่ะ
ตัวนี้สตาร์ทสีขาวก็เข้าคาปานะครับ เข้าคาปา ทีนี้เราต่อด้านนี้เราก็ใส่ปลอกสายไปเลย
เดี๋ยวช่างทองจะใส่ปลอกสายเลยนะคะ
เราก็ใส่ปลอก โอเคก็จะ แล้วก็ ติดที่สายไฟนะครับ ในกรณีที่เราเอาสายเดิมนี่เรา มันจะเชื่อมติดยากหน่อยนะ ให้เราขูดทำความสะอาดให้ให้ดีนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ได้หนึ่งตัว
อี พี นี้เราก็จะอยู่กันต่อหัวสายทั้งสองตัวนะคะ ต่อเสร็จมัดมอเตอร์ อาบน้ำยามอเตอร์ แล้วก็ประกอบรองมอเตอร์กันนะคะ
ก็จับดูนะครับ ถ้าตรงไหนคมเราก็แก้แก้ใหม่นะ เพราะว่ามันจะลงไปจิ้มลวดนะครับ
อย่าให้มันคมนะคะ เราก็แก้งานได้ค่ะ เดี๋ยวบัดกรีใหม่ พอมันเย็นแล้วให้จับดูนะคะ
เดี๋ยวเราจะมัดไว้แค่นี้แล้วมาทำต่อไป
แบบเดี๋ยวเราก็จะมา ต่อตัวหัวสายตัวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมัดพร้อมกันเลยนะคะ
ทีนี้เราก็ใช้ overload เดิมนะครับ ของเก่าอย่าทิ้งนะครับ มีค่านะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะให้จำง่ายก็ทำสีสายไฟปอกสายไว้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ปลายปลายรันนะครับ
ปลายรัน กับต้นสตาร์ท
ต่อกับต้นสตาร์ท ถ้าสายออกด้านหน้าให้ต่อปลายรันกับต้นสตาร์ทนะครับเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้นะ ส่วนอีกคู่หนึ่งมันจะอยู่ห่างกันอย่างนี้ ถ้าถ้าพันถ้าพันตำแหน่งแบบนี้นะ แต่ถ้าพันย้อนมาทางนี้ก็ต้องไปไล่ใหม่อีกทีนึง อันนี้ต้นรันอยู่นี่นะครับ ต้นรันอยู่นี่ ต้นสตาร์ทอยู่นี่นะครับ ถ้าเวลาลงก็ให้ทับไปอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าทับย้อนลงมาต้นมาย้อนทางนี้ มันก็จะหมุนไปอีกด้านหนึ่งนะ ก็ให้พัน พอพันชุดรันชุดแรกเสร็จ ชุดรันตรงนี้คือต้นเสร็จ แล้วก็ให้เอาต้นสตาร์ทชุดแรกมาลงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาต่อปลายรัน ตัวนี้ต้นสตาร์ทนะครับ เอามารวมกันนะ พันเสร็จแล้วก็นี่ แล้วก็อย่างนี้ใส่ปลอกสายเลยครับทีนี้ ทีนี้ก็ ตัวนี้เป็น ปลายสตาร์ท ปลายสตาร์ทก็สีขาว สีขาว
นี่นะคะ นี่ช่างทองจะใช้สายไฟใหม่เลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี เนาะที่คอมเมนต์ถามเมียช่างมาอยู่นะคะว่า ไอสายเดิมของลูกค้าเนี่ย ถ้าต่อใหม่ทำยังไงก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่า overload ต้องใช้ตัวเดิมนะคะเนาะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ดำกับขาวนะครับ ตัว
นี่ค่ะ ก็เป็นสายไฟเส้นใหม่นี่แหละค่ะ
ตัวต้นรันก็เป็นดำกับขาวนะ
จะไปเข้าคาปาแล้วก็เข้าไฟ
ใช่ครับ
สีขาวเข้าคาปา สีดำเข้าไฟนะคะ
อืมก็จะไปอย่างนี้
เนาะ มาจาก ต้นรัน
มาจากต้นรัน
ค่ะ
แล้วก็
ถ้าจำง่ายๆก็คือจุดกำเนิดของสายคาปาสายไฟก็จะมาจาก เนี่ยค่ะ ชุดรันชุดสตาร์ทของมอเตอร์นะคะ
เราก็โอเคแล้วครับเป็น เชื่อมเลย
ค่ะ เมื่อกี้เลยค่ะ บัดกรีเสร็จให้จับดูด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ช่างทองเตรียมเชือกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนช่างทองมัดมอเตอร์นะคะ นี่ค่ะ การต่อหัวสายก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนช่างทองมัดเนาะ ซึ่งในหลายๆคลิปก็จะมีนะ แต่เดี๋ยวเมย์ช่างจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ช่างทองกำลังมัดมอเตอร์แล้วนะคะ แล้วก็จะมัดอย่างนี้ทุกร่องมอเตอร์เลยนะคะ แยกเข้าไปทุกร่องเลยนะคะ ใช้เชือกมัดมอเตอร์นะคะ พี่ทองดึงขดลวดทองแดงออกให้ดูด้วยค่ะ
เป็นอย่างนี้นะ
โอเค ตัวนี้คือล็อกไว้นะคะ ว่าเราจะให้ หัวสายอยู่ตำแหน่งไหนเราก็ล็อกไว้นะคะ ตอนนี้ช่างทองได้ดึงออกแล้วเห็นไหมคะ ช่างทองมัดไว้สี่จุดนะคะ ถ้าสังเกตดีๆจะมองเห็นนะ นี่ค่ะ นี่คือตำแหน่งของ overload เนาะสำหรับปั๊มน้ำตัวนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นเนาะเนี่ยค่ะ หน้าที่ของ overload ก็คือถ้ามอเตอร์ร้อน มอเตอร์ก็จะตัดนะคะ สำคัญค่ะ ซึ่งสามารถเอา overload เก่าที่ติดมากับมอเตอร์ที่ไหม้แล้วนะคะ มาต่อให้มอเตอร์ที่เราพันใหม่ได้นะคะ อย่าตัดทิ้งของลูกค้านะคะ นี่ค่ะช่างทองก็จะพันจนเสร็จ สองตัวเลยนะคะเนาะเมียช่างก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนช่างทองอาบน้ำยามอเตอร์สองตัวนี้เลยนะคะก็จะเหลือแบบนี้เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนอาบน้ำยาค่ะ ตอนนี้พันมอเตอร์เสร็จแล้วมัดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาอาบน้ำยานี่เรามาดูหัวสายกันก่อนค่ะ
เข้าไฟนะครับไฟ
ค่ะสีขาวเข้าคาปาสีแดงสีดำเข้าไฟนะคะ เห็นไหมคะ เนาะ
ครับ แล้วเราก็
เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวเราก็จะ
อาบน้ำยาเลย
มาอาบน้ำยากัน นี่ค่ะนี่วิธีอาบน้ำยามอเตอร์นะคะ อาบเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปอบ
ค่อยๆอาบนะครับไม่ต้องรีบนะ
ค่อยๆหยดลงไปนะคะ
ข้างในเราก็จะยัดเป็นไม้นะครับ กัน กันไม่ให้มอเตอร์ไม่ให้ลวดมันวิ่งนะ นี่คือมอเตอร์นะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนประกอบมอเตอร์เลยจ้า ค่ะตอนนี้มอเตอร์ได้อบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะลองให้ดูนะคะ
แล้วครับ อันนี้ก็เรามี mark เดิมนะ
จะประกอบตาม mark เดิมเลยนะคะ
เดี๋ยวเข้า
ให้ตรง mark เดิมนะคะ แล้วก็ใส่น็อตสี่ตัวค่ะ
คาปาแต่ละรุ่นค่าไม่เท่ากันนะครับ
เดี๋ยวช่างทองจะให้ดูค่าคาปานะคะของ มอเตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ สีขาวนะคะ
นี่นะ อ่าพอไปอยู่ข้างในแล้วมันจะมองไม่ค่อยชัดเจนนะ เดี๋ยวลองให้ดู คู่นี้ก็จะเข้าไฟนะครับ เดี๋ยวให้ให้เราดูข้างนอกก่อนนะ ถ้าดูข้างนอกแบบนี้มันจะไม่งงนะ แต่ถ้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะงงนะครับ
เดี๋ยวเราจะลองให้ดูเลยใช่ไหมคะ
เราจะลองดูครับ มอเตอร์จะหมุนไปทางนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะวัดกระแสแอมป์นะครับ อยู่ที่หนึ่งจุด หนึ่งจุดเจ็ดนะ หนึ่งจุดหก อ่าถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดที่คาปานะ คาปากินใกล้เคียงกันนะครับ คาปาก็กินที่หนึ่งนะครับ อ่ะก็ถือว่าได้นะครับ อยู่ที่หนึ่ง ครับ ก็ถือถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้ใกล้เคียงกว่านี้ก็เปลี่ยนคาปานะครับ
ค่ะ ถือว่าใช้ได้นะคะ ถ้าอยากให้ใกล้เคียงกว่านี้นะคะ ก็ให้เปลี่ยนคาปาค่ะ นี่คือคาปาของเดิมที่ลูกค้าเอามานะคะ เนาะ
แต่ไม่
ค่ะ ตัวนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้น เดี๋ยวเรามาประกอบตัวที่สองกันเลย นี่ค่ะ
สายออกด้านหน้านะครับ
ตัวนี้สายออกด้านหน้านะคะ
แล้วก็ทำความสะอาดร่องไม่ให้มันมีอะไรมาขวางนะ ให้มันเรียบนะครับ เช็คความเรียบร้อย อ่ะใส่เข้าไป มาร์กเดิม
ใส่ให้ตรง mark เดิมนะคะ
นี่ก็เช็ดทำความสะอาด ใส่เข้าไปมาร์กเดิม
ค่ะ แล้วก็ใส่น็อตสี่ตัวค่ะ ตอนเราขันน็อตเราก็หมุนแกนดูด้วยนะคะ ว่ามันคล่องไหม โอเคใช้ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็เอากระดาษทรายเบอร์พันนะครับมาขัด ขัดก่อนที่จะประกอบซีลนะครับ เพราะว่าถ้าประกอบซีลแล้วขัดไม่ได้นะ อ่ะโอเคนะ เราก็ ทำเป็นชิ้นเล็กๆได้ครับเพราะเดี๋ยวมันไปโดนส่วนอื่น เราก็ขัด
ค่ะ เราก็จะประกอบส่วนอื่นกันเลยค่ะ
สีแดงมาเข้านี่นะครับ เข้าสีแดงนะ
สีแดงเข้าสีแดงนะคะ ค่ะ นี่คือสายที่ช่างทองทำใหม่นะคะ
ใส่เลย
เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้สายเดิมเขา ใช้ไม่ได้นะคะ
ตัดมาครับ
ช่างทองตัดแล้วก็ต่อให้ดูใหม่
สายเดิมเขาตัดมาแล้ว
เนี่ยนะคะ สายเดิม
มันสั้นนะ
มันสั้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อสายไฟลองกันเลยจ้า สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันใน Ep สอง นะคะ Ep สอง ก็จะเป็นการต่อหัวสายมอเตอร์ที่พันขดลวดทองแดงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำยามอเตอร์ ประกอบมอเตอร์ ลองมอเตอร์นะคะ ถ้าใครอยากรับชมการพันแบบละเอียดบอกรอบบอกเบอร์ลวดนะคะ ทั้ง สองตัวนี้นะคะ ปั๊มน้ำสองตัวนี้ก็รับชมได้ Ep หนึ่ง นะคะ ไม่งั้นก็กดที่ตัว ไอ ด้านบนเลยนะคะ เมียช่างจะ ขึ้นตัว ไอ ไว้ให้นะคะ มีการซ่อมปั๊มน้ำหลาย รุ่นหลายยี่ห้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นะคะ ถ้าค่ามันยังได้เราก็จะไม่เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ
อ่านี่กินอยู่หนึ่งจุดสามนะครับ
กินอยู่ หนึ่งจุดสาม
เห็นไหมกล้องกล้องเห็นไหม
เห็นค่ะพี่
เดี๋ยวลองเสียบให้ดูหน่อย
หนึ่งจุดสี่
ครับ เดี๋ยวเราวัดคาปานะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาวัดค่าปลากัน
คาปาก็จะกิน ปลาไม่กินอยู่ศูนย์จุดห้านะ เพราะว่าบางทีมันข้าม
ตัวนี้คาปลากินอยู่ ศูนย์จุดห้า ช่างทองบอกว่ามัน จะต้องเปลี่ยนนะคะ ค่าคาปลาเสื่อม
อย่างนี้ก็ได้นะ ถ้า ถ้าแกนก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ
ตอนนี้ช่างทองขัดแกนนะคะ ด้วยกระดาษทรายเบอร์พันนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ซีลนะคะ เนาะ
สังเกตดูจะใหม่เลยนะ แล้วมันมี ก็จะมีตามดนิดหน่อย แล้วก็ รวมๆแล้วก็โอเค ส่วนสายตัวนี้ มันก็จะมีสายเก่าอยู่นะครับ ก็คือสีแดงก็เข้าแดงนะครับ ดำก็เข้าเข้าดำ ส่วนน้ำตาลกับเขียวนี่ก็ตัวนี้ก็เป็น N ตัวนี้ก็เป็น L
ค่ะเนาะวันนี้เราก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะโทรให้ลูกค้ามารับของเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ Ep สอง ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ คลิปนี้เมียช่างลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า เมียช่างจะพาไปซ่อมอะไรก็ติดตามรับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ